ดีค่ะ กลับมาที่ Tokyo Debunker อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแนะนำการทำ quest รายวันนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ควรจะทำทุกวันแหละ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้พลาดเลยสักอันนะคะเดี๋ยวเราจะมา
ちょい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 。せっかく俺ちゃんといるんだからよそ見禁止っしょ。
<laughs> ไล่เรียงกันไปทีละข้อนะคะ โอ้หนวกหูจริงๆ ผู้ชายคนนี้ อันแรกก็คือ login อ่ะ เข้าเกมมาปุ๊บมันก็จะได้เลย เกมนี้ reset ตอน4ทุ่มตรงนะคะ4ทุ่มปุ๊บ quest มันก็จะ reset นะคะ รางวัลที่ไม่ได้รับ เข้าใจว่ามันจะเข้าไปที่ตัวนี้นะคะ ตัว message inbox ของเรา แต่เราไม่แน่ใจว่าเข้าครบทุกอันหรือเปล่านะคะ
特待生ちゃん、なんか今日疲れてんじゃない？
เราก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงนะคะ
よかったらこの後さ、
เราก็จะพยายามกดรับตรงนี้
俺ちゃんのお店で話聞くよ。
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้อะไรเงี้ย ก็กดเคลมให้หมด เท่าที่จะไม่ลืมนะคะ อ่ะ ล็อกอิน ตึง ไม่มีปัญหา ไปตกปลา อันนี้ต้องมีกิลก่อนนะคะ ถึงจะไปตกปลาได้ ถ้าสงสัยว่ายังไงก็ไปย้อนดูคลิปที่เราอธิบายเรื่องระบบกิลนะคะ ล็อกอินกิลเช่นกัน ไม่มีปัญหา Investigate attempt a case go to camp increase character card level up character card เดี๋ยวเราทำให้ดูหมดเลยนะ ไม่ต้องห่วง increase potency grade fight in arena participate nightmare raid go to campus เราจะสาธิตให้ดูได้ทั้งหมดยกเว้น participate nightmare raid นะคะ เพราะว่าตอนนี้4ทุ่ม nightmare raid ไม่ได้เปิดนะคะ log in guild นะคะ ก็แค่เข้าไปนี่แหละ เราก็จะได้รางวัลมาด้วย แล้วก็จะได้รางวัลตรง mission ด้วยนะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไรนะ ตัวกระดิ่งกับตัวกิลคูโดไม่ใช่ ไม่ใช่กิลคูโด อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ โอเค ล็อกอินแล้ว นะคะ ก็ไปที่ character เลย character เอาอันง่ายๆก่อน campus login campus
あんたには十分だ。
ตรงนี้เราติดเราไม่สามารถเคลียร์ตรงนี้รับตังค์ได้แต่ไม่เป็นไรเราก็สะสมตังค์ไปก่อน กดไปโดนเนื้อเรื่องอีกแล้วนะคะ
おや、そこにいるのは。
โทษที เนื้อเรื่องเนี่ย กด skip ได้นะ ถ้าใครไม่ได้อยากดูก็กดรัวๆเพื่อข้ามข้ามข้ามเพื่ออ่านเร็วๆ หรือว่ากด skip ได้ก็ยังได้รางวัลเป็นแอปเปิลอยู่นะ
お、特待生じゃないの？
main ของเราฮาคุคง บางที skip เราก็ไม่ได้แอปเปิลบางทีก็ได้แอปเปิลเราก็ไม่เข้าใจว่ามันใช้เกณฑ์อะไรเหมือนกันนะ
おや、これは。
ก็แต่ยังไงก็แนะนำให้กดนะคะ เห็นอะไรก็กดไปหน่อย เผื่อจะได้แอปเปิลนะคะ อ่ะ ไปที่เคสนะคะ อันนี้ก็ผ่านไม่ผ่านก็เข้ามา ไปสักทีหนึ่งนะ ถ้าไม่ผ่านก็อาจจะลองสลับตัวดูนะคะ
俺なの？
สักเล็กน้อย นะคะ เผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้น บางทีเราสลับปุ๊บแล้วเราก็ จากแพ้ก็ชนะเลยก็มีเหมือนกัน
やっちまうか。おかしい。
<laughs> ยังแพ้อยู่นะ ไม่เป็นไร เราก็กด investigate ด้วยนะคะ ที่เป็นแว่นขยายด้านขวา ก็เราจะฟรีได้วันละ3ครั้ง แล้วเรายังมีตั๋วเหลืออยู่100เนี่ย เราก็โกโก้ไปนะ วันหนึ่งก็ถั่วๆไปนะคะ ก็จะได้ point ได้กระเป๋าได้อะไรมานะคะ ก็ว่ากันไป โอเค ก็เราก็จะเลือกเคสที่แบบลึกสุดที่เราเคยไปได้อะเนาะ เราจะ <laughs> ไม่ถอยไปอันล่างๆหรอก เพราะว่ารางวัลมันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัว point EXP อะไร something มันเยอะกว่าหน่อยอะ ก็ตามนั้นนะคะ แล้วใครมีเวลาว่างก็อย่าลืมมาเก็บด่าน อันนี้ด้วยนะ ได้เพชรเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไว้ทำคลิปแยกอีกทีนึงนะ เทคนิคในการเล่นเกมเพลงนะคะ ใครที่แบบเล่นไม่ผ่านสักที อ่ะ เข้า arena ต่อเลยค่ะ แนะนำให้เอาอันล่างสุดนะคะ reset จนกว่าจะเจอคนที่แบบ เราพอสู้ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือจริงๆถ้าให้ดูละเอียดอะ ดู คนที่ ดูทีมด้วยว่าเขามีแบบ SSR เยอะหรือเปล่า เลเวลเขาสูงเกินเราเยอะไหม อย่างเราเลเวลประมาณ 75 นะคะ เลเวลตัวละครนะ ถ้าเขามีแบบเลเวลหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ควรจะไป fight กับเขาหรอกแต่จริงๆเราไม่ได้ซีเรียส
お手柔らかに頼むぜ。
เราก็กดไป
静
<laughs> ไม่ได้แบบดูขนาดนั้นแพ้ก็ไม่เป็นไร
にあったら絶対殺す。
ถ้าเราชนะนะคะ อันดับเราจะเลื่อนมาเป็นเท่านี้ ถ้าเราแพ้เราก็อยู่อันดับเดิมก็แค่นั้นเอง ไม่ซีเรียส อันนี้เราทำให้ดูคร่าวๆนะคะ เพื่อทำ quest ไปแคมป์ use diamond free วันละ1ครั้ง อย่าลืมกด ได้รางวัลตามนี้เลย แล้วก็ใช้ ticket ก็ได้นะคะ ticket วันหนึ่งได้ประมาณ 5 นะคะ บางวันจะพิเศษได้ 10 ก็มี ตอนนี้เราก็ทำ quest ไปได้แล้วครึ่งหนึ่งอะ แมวมา แมวมาก็รับแมวก่อน แล้วก็กดไปที่แท็บ Character นะคะ ไปที่ Training Up Level สักตัวหนึ่ง ตัวไหนก็ได้ Up Level ใช้ Apple นะคะ แล้วก็ Potential ตรงนี้จริงๆไม่ต้องก็ได้นะคะ เขาจะให้ Up Level Card ด้วย Up Level Card ก็ดูตรงนี้เอานะคะ ว่าแบบเรามีพอจะอัพไหมนะคะ
こちら受しました。
อัพ potency ด้วย
大いに役立つはずです。
ตรงนี้ก็อัพก็ได้ไม่อัพก็ได้ awakening นี่ก็ถ้ามีการ์ดซ้ำนะคะ ก็
大いに役立つ、大いに役立つはずです。
อัพไปเลยนะคะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้นอกจากเอามาใช้ตรงนี้นะคะ มี equip ของใหม่ได้ก็อันนี้ก็ equip ไปไม่ได้เกี่ยวกับ quest <laughs> อ่ะ
慣れませんね。安岡モモだろ。
กลับไปดู quest ก่อน เราทำ quest เสร็จหรือยังนะไปดูที่
これ全部貸しね。
home นะคะ
もしや特待生ちゃん、
กดตรงนี้นะคะ
今。
claim all รับทั้งหมด โอเค เราทำครบหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ Nightmare Raid ซึ่งต้องรอเวลานะคะ ก็เป็นรอบๆไป ถ้าลืมแล้วก็ลืมเลยนะคะ แล้วก็รับตรงนี้ให้เรียบร้อย บางงวดนะคะ เมื่อเนี่ยตรงคะแนนเก็บครบ100แล้วมันจะได้ของ ก็คือเป็นการ์ดพิเศษ แล้วก็เป็นเพชรจำนวนมากนะคะ แล้วก็เป็นตั๋วไปแคมป์ด้วย ดีมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมมาทำให้ได้ทุกวันละกันนะจ๊ะ รางวัลดีๆ รางวัลสุดท้ายก็จะเป็นนี้ Rainbow Apple 2 อันนะคะ ไว้ปลดล็อกเลเวล ซึ่งก็ดีงามมากๆ แล้วก็เพชร100ด้วย ดีมากๆเลย เกมนี้เพชรฟรีเขาก็ให้เรื่อยๆนะคะถ้าเรา
特待生ちゃん、なんか今日疲れてんじゃない？
อดทนพอนะคะ ไม่นานเราก็จะมีเพชรสำหรับหมุนตัว
よかったらこの後。
หนุ่มๆแล้วนะคะ สำหรับจุ่มหนุ่มนะคะ <laughs> ก็ มารับอื่นๆที่นอกเหนือจากตัว เลเวล ทำ daily quest เนอะ quest รายวันก็ ต้องมารับตรงนี้ด้วยนะคะ ของดีของดีทั้งนั้นเลย ฟรีด้วย แล้วก็ special ตรงนี้ก็มาด้วยนะคะ มาฟรี ขุดฟรี รางวัลดีมากนะคะ ฟรี ฟรี แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ equipment กันด้วย ซึ่ง equipment ตรงเนี้ยใส่เพชรได้นะคะ ใส่เจมต่างๆได้ ดีมากแนะนำให้ทำนะคะ ไว้เราทำคลิปแยกอีกทีนึง แต่ก็บอกไว้ก่อนว่าทุกวันต้องมาทำตรงนี้นะจ๊ะ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ วันหนึ่งที่ต้องมาทำเนาะ
やばー。エドさん突然現れるから、
อะไรที่มันแดงๆก็กดๆไปนะคะเราก็จะ
間違えて触ったらまた死んじゃったんだけど。
รู้เองแต่ก็คือตรงนี้ต้องเอาให้ครบนะคะ ที่เป็น daily นะ แท็บ daily โอเค วันนี้ก็ขอบคุณที่ดูมาถึงจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ ชอบไม่ชอบยังไงอยากให้ปรับปรุงอะไร ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้า